โรงเรียนบ้านป่าตาล ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร มีพื้นที่เขตบริการ สี่ หมู่บ้าน คือ บ้านป่าตาล บ้านน้ำโท้ง บ้านเหล่ามะกอก และบ้านแท่นดอกไม้ เปิดทำการสอนระดับประถมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คน ครูและบุคลากร หก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน นักการภารโรง หนึ่ง คนผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครู ได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ โดยพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมภายใน และสภาพแวดล้อมภายนอกสถานศึกษา สภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และให้สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ จุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง ดังนี้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านป่าตาล จะจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร ใฝ่เรียนรู้ มีคุณธรรม สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการพันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณธรรมตามมาตรฐานของหลักสูตร สอง พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ สี่ บริหารจัดการโดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ห้า พัฒนา ปรับปรุง สภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้สะอาดร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาตามหลักสูตร โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตร สอง มอบหมายให้คณะครูได้ศึกษาหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่ออุปกรณ์ แล้วนำไปจัดในกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ศึกษาข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล สี่ การนำนักเรียนไปแหล่งเรียนรู้ในสถานที่ต่างๆ ห้า การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน กลยุทธ์ที่สอง ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านป่าตาล เป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง มีการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และวันพระ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันเข้าพรรษา วันตานก๋วยสลาก การทำงานตามกลุ่มสี และการดำเนินงานตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ที่สาม ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มศักยภาพ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเกณฑ์เด็กนักเรียนในเขตบริการ ชุมชนให้การยอมรับและส่งบุตรหลานมาเข้าเรียน สอง การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในวันแม่ วันสถาปนาโรงเรียนให้กับนักเรียนทุกคน สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเรียนต่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ การเยี่ยมบ้านนักเรียน ห้า การส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจอย่างเต็มศักยภาพ กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาจัดโครงการบริหารงานและกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรอย่างชัดเจน จัดระบบนิเวศติดตามประเมินผลและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ แก่บุคลากรทุกฝ่าย และพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและทั่วถึง ได้ประสานงานกับองค์กรหน่วยงาน ชุมชน เพื่อจัดหาบุคลากรที่โรงเรียนต้องการ มาช่วยสอนในสาระที่ขาดแคลน ส่งเสริมสนับสนุนคณะครูได้รับการอบรม ประชุม สัมมนา และพัฒนาตนเอง ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ครูดีเมืองเถิน ครูดีในดวงใจ ครูดีประจำสาระ กลยุทธ์ที่ ห้า พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง การประสานงานกับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และวัด ปรึกษาวางแผนในการบริหารงานในโรงเรียน สอง การร่วมมือสนับสนุนในด้านงบประมาณ จากเทศบาลตำบลเถินบุรี และชุมชนในเขตบริการ ผลการดำเนินการตามกลยุทธ์ของโรงเรียน โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง โดยมีจุดเน้นในการพัฒนาผู้เรียนในด้านการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองโสรพัญญะ และด้านมารยาทไทย นอกจากนั้น โรงเรียนได้รับรางวัลห้องสมุด สามดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรในโรงเรียนได้พัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และนำความรู้มาพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการในด้านต่างๆ ด้านนักเรียน หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับชาติ สูงกว่าระดับเขต และระดับชาติทุกกลุ่มสาระ สอง นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และได้รับรางวัลชนะเลิศ รักการอ่าน ระดับอำเภอ สาม นักเรียนมีจิตอาสา ร่วมพัฒนา โรงเรียน ชุมชน และวัด สี่ นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันงานวิชาการ ได้รับรางวัลนำความภาคภูมิใจ สู่โรงเรียนและชุมชน ด้านชุมชน บุตรหลานในชุมชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เป็นเด็กที่ใฝ่เรียนรู้ มีมารยาทที่ดี เป็นที่ยอมรับของสังคม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านป่าตาล ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยการจัดครูเข้าสอนตามระดับชั้น ตามความรู้ความสามารถ ความพึงพอใจ และได้จ้างครูอัตราจ้างจากงบประมาณอุดหนุน และงบบริจาคมาทำการสอนให้ครบชั้น เน้นการจัดการเรียนการสอน ทั้งในระดับอนุบาลและประถมศึกษา เน้นด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ต้องอ่านออกเสียง เขียนได้ คิดเลขเป็น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ต้องอ่านคล่อง เขียนคล่อง และคิดเลขเร็ว แนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ให้สู่จุดหมาย หนึ่ง การนำผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมามีส่วนร่วมในการวางแผนและการดำเนินงาน เช่น การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ สอง การขออนุมัติแผนงาน โครงการ สาม การดำเนินงานด้านการเงิน ทำให้ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามระเบียบแบบแผน สี่ การประสานงาน ความร่วมมือ ระหว่าง บ้าน วัด และโรงเรียน ห้า การรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ของผู้ปกครองนักเรียน หก การให้ความร่วมมือในงานประเพณี วัฒนธรรม ที่มีในเขตบริการ เช่น ประเพณีตานก๋วยสลาก และงานบุญต่างๆ เจ็ด การประสานความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านป่าตาล ของเทศบาลตำบลเถินบุรี ในการจัดประสบการณ์และการแนะนำให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนบ้านป่าตาลแห่งนี้ แปด สร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นทางวิชาการ การแข่งขันในระดับต่างๆ เก้า จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย สวยงาม และเป็นแหล่งเรียนรู้ สิบ รายงานผลการดำเนินงานให้ทุกฝ่ายทราบ ให้เป็นปัจจุบัน การได้รับสนับสนุนการบริหารจัดการ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง หนึ่ง การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ สอง การให้คำแนะนำ การบริหารจัดการทั้งสี่งาน คือ การบริหารวิชาการ บริหารบุคคล การบริหารงานการเงินและพัสดุ การบริหารทั่วไป สาม การออกมานิเทศ ติดตามและประเมินผล ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานต่างๆ จากเทศบาลตำบลเถินบุรี หนึ่ง การมีส่วนร่วมในการวางแผนและการดำเนินงาน สอง สนับสนุนงบประมาณในการอบรมค่ายพุทธบุตร อบรมค่ายวิทยาศาสตร์ การเข้าค่ายลูกเสือ และการแข่งขันกีฬา สาม การนำบุคลากรมาช่วยในการพัฒนาโรงเรียนด้านต่างๆ จากชุมชนในเขตบริการ หนึ่ง ผู้นำชุมชนมามีส่วนร่วมในการวางแผนและการดำเนินงาน สอง เจ้าคณะตำบลเถินบุรี เจ้าอาวาสวัดในเขตบริการช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดี สาม คณะกรรมการและผู้ปกครองมามีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง เป็นโรงเรียนแกนนำวิถีพุทธของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง สอง เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะทั้งโรงเรียน สาม ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะงานวิชาการ ในงานมหกรรมการศึกษา ครั้งที่เจ็ด ชนะเลิศระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพ คณิตศาสตร์ ช่วงชั้นที่สอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง สอง ชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย ช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง สาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย ในช่วงชั้นที่สอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง สี่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ช่วงชั้นที่สอง ระดับอำเภอ ห้า รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการอ่านและจับใจความ ช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับอำเภอ หก รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการอ่านและจับใจความ ช่วงชั้นที่สอง ระดับอำเภอ เจ็ด รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา ช่วงชั้นที่สอง ระดับอำเภอ แปด รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสเปลลิ่งบี ช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับอำเภอ